สวัสดีครับ RECORD FEEL นะครับ มีงบอยู่หนึ่งร้อยดูสิว่าผมจะประดิษฐ์อะไรได้บ้างนะครับ ในงบหนึ่งร้อยเนี่ยนะ ไปดูกัน
พาไปไหนอ่ะ
โอ้ย พาไปเซเว่นทเวล
อีเลเว่น
เออเออนั่นแหละนะ
ตรงไหนอ่ะ
เออวันนี้ได้โจทย์ดราก้อนบอลอ่ะ
ตะโมบันดันอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยรู้สึกว่าโคโคลิจะเอามาขายใหม่
นี่ไงกำลังหาอยู่นี่อยู่นี่เลย
สิบสองบาทเอง
เออเอาสักสองอันพอแล้ว
ทำไมเอาน้อยอ่ะ
พอแล้ว เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวหิวน้ำ
เฮ้ยยุคเราเนี่ยเท่มากเลยนะ
ใช่ใช่อันนั้นเป็นเป็นแท็กทูนะเอาไว้
ติดเสื้อ
ไม่ใช่ใครก็ติดเสื้อติดหัวไหล่ติดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเหรอไปไหนต่อ
เออดูโน้ตบุ๊ก
โอ้รถบุ๊กเลยเหรอร้อยหนึ่งพอ
ไม่ใช่นี่โน้ตบุ๊กอย่างนี้หมายถึงว่ากระดาษโน้ตน่ะ
อ๋อนึกว่าโน้ตเชิญยิ้ม
ไม่ใช่แล้วนะ
ทำไรต่อเนี่ย
ปริ้น
โอ้โหต้องปิ้นสีอย่างนี้เหรอ
ใช่ต้องสีอย่างนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขโมยซีนกันเราต้องเอาสีแนวนี้แหละอ่า
ว้าว
นี่ก็โน้ตบุ๊กเลยนะ
เออเรียกกระดาษโน้ตอะ
เออเออใช่ใช่ใช่สมุดโน้ตแล้วกันแล้วก็โคโคลินะ
วันนี้สองอันแย่งกันกินคนละอันนะ
เขาเขาเรียกแบ่งเขาไม่ได้แย่ง
เออเออนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็
อ่าใช่แล้วเราก็กรีดนะนะเราก็กรีดไอ้พวก
โอ้ต้องกรีดด้วยเหรอ
เอาแล้วเราจะติดยังไงอ่ะ
เออมันแนวไหนเนี่ย
อ๋อบอกใบ้ก็ได้เปปเปอร์มาเช่
โอ้
ใช่แต่แล้วนี่เราจะเอาอิตาโมบดันมาติดแทนนะ
ติดบนปกมันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยนะถูกต้องเลยแล้วทำไมเมื่อกี้ต้องทำเสียงหุ่นยนต์ด้วยอ่ะ
มันเป็นสไตล์
อ๋อเหรอสไตล์เหรอเอาล่ะต้องค่อยๆกรีดนะไม่เอานิ้วนะเด็กๆของมีคมนะครับอันตรายเด้อ
เออยังไงต่อ
เออได้เดี๋ยวนะคอยๆดูนะเดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวจะสาธิตเดี๋ยวเรามาติดอันนี้ก่อนดีกว่าเอาล่ะ
ยังไงอ่ะ
ก็ที่เราตัดเมื่อกี้ไงเราก็มาแปะอย่างนี้เลย
โอ้เฮ้ยดูดูไปแล้วมันก็เข้าท่านะ
ใช่อย่างนี้นะ
โอ้โหทำไมเพลงมันขัดแย้งกับการสปีดภาพจัง
เอาเหรอโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวให้มันจังหวะแป๊บนึงได้ไหมโอ้อุตส่าห์ทำแล้ว
เออโอเคโอเค
แล้วเดี๋ยว speed เร็วนะ
โอเคโอเคไหนอ่ะ
เดี๋ยวสิเอาละครับหลังจากที่ลงเสร็จแล้วนะฮะเราก็ใช้ไดร์เป่านะครับเพื่อความเร็วนะ
โอ้เร็วมากเลย
ใช่ใช่มันจะได้แห้งเร็วนะ
ทำไงต่อ
ก็ปกด้านในไงนะเพราะว่าด้านนอกเสร็จแล้วนะอันนี้น่าจะเออโอเคแล้วมาด้านในต่อเลย
ขอเร็วนะ
ได้จัดไปเอาแบบเร็วเลย
ว้าวถูกใจวัยรุ่นโอ้อ้าวโธ่ ทำไมปิดเพลงกลายเป็นเสียงใดซะงั้นอ่ะ
อ๋อพอดีเป็นช่วงบรรยายพอดีอ่ะต้องรีดต้องรีดนะ
โอ้โหจะฟังเพลง
เดี๋ยว ขอรีดก่อนเนี่ยรีด
ไล่ลมเหรอ
อ๋อไล่กาวที่มันอยู่ด้านในด้วย
แล้วเพลงมึงเมื่อไหร่กูจะได้ฟังเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะใจเย็นดิค่อยๆค่อยๆเนี่ยรีดก่อนรีดก่อน
เออรอฟังอยู่นะ
ได้ได้เอาให้นายอีกสักท่อนหนึ่ง
นี่มันต้องอย่างงี้โอ้ อะไรของมึงเนี่ยไม่ต้องจบ
อ๋อน้าจะกินไหมเนี่ยเดี๋ยวแบ่งกันกิน
เออโอเคโอเคไอ้สติ๊กเกอร์
เออไม่ใช่แทททู
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ทำไงอ่ะ
ก็ดูก่อนว่าจะติดหน้าตรงนี้ได้หรือเปล่านะ เฮ้ยนี่ท่าขอบอลเกงกียังเท่เลย
เออใช่จำได้จำได้ตอนต่อสู้กับฟิสเซอร์
เออนั่นแหละน้าแก่ว่ะ
เออมาหลุนมึงอะไร
เฮ้ยน้ามาลองชิมดูหน่อยด้านในอ่ะรสชาติเป็นไง
เออมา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 กินกัน
เดี๋ยวดมก่อน โอ้ อร่อยว่ะเหมือนโอเด้งย่าเลย
เออมันเจ้าเดียวกันเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้ว่ะมันเล็กไปเหมือนไข่เต่าเลยอ่ะ
ไข่เต่าใหญ่กว่าอีก
อ๋อเหรอโอเคอืมอร่อยดีเนี่ยเออ
เฮ้ยวางไว้ก่อนทำให้เสร็จก่อนคนดูก็รอดูอยู่
โอเคโอเคได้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 
เฮ้ยดูใครมานั่งตาหลุนอยู่วะ
เอาเฮ้ยมันเอาโอเด้งย่าเราไปกินอ่ะ
ไม่ใช่โคโคลิเออเออ
เฮ้ยมัน
ทำหกแล้วมันกินด้วยอ่ะ
เออใช่ไปเรียกพ่อมาดิ อืม เด็กอยู่เนี่ย เออกินแล้ว
เอ้ยเอ้ยมึงมึงเนียนมานี่ ทำให้เสร็จ
โหหน้าอะไรเนี่ยโห
ทำให้เสร็จก่อน
เอาละมาเช่ของเราก็เสร็จแล้วนะโน้ตบุ๊กมาเช่อะ
เฮ้ยอย่างนี้เพลงต้องมาแล้ว
โอเคโอเคจัดไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรนะ
โอ้มึงทำอย่างนี้กูอายเขาขอเขาดีๆหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวลิขสิทธิ์มาลงที่บ้านนะซวยเลยนะน้ากระจายเลยนะไม่มีท่อมไม่กินนะ
เอ้ย จริงด้
เออจริง
เอองั้น แล้วแต่มึงละกัน
โอเคงั้นตามนี้นะตกลงกันแล้วนะ
เออกูไปกินโคโคลิแล้ว
โอเคโอเคโอเค เอาละครับแล้วก็ติดด้านหน้านิดนึงนะฮะก็เสร็จแล้วนะครับกับโน้ตบุ๊กมาเช่อ่า
เฮ้ยคำนวณต้นทุนให้ด้วยเมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวขอปกก่อนนะในระหว่างขอปกเดี๋ยวก็โคโคลิยี่สิบสี่ใช่ไหมนะ
ใช่ใช่
อ่าโน้ตบุ๊กสามสิบใช่ไหมครับแล้วก็อะไรนะอีกยี่สิบบาทวะ
ค่าปิ้นค่าปิ้น
เออใช่แล้วก็อันนี้อีกห้าบาทนะครับเจ็ดสิบเก้านะครับ
โอ้เหลือตั้งยี่สิบเอ็ดบาท
ใช่ครับหนึ่งร้อยเหลืออีกยี่สิบหนึ่งบาทนะครับ แจ่มเลยนะฮะ
เฮ้ยเอาไปกินอะไรได้อีกอะ
ก็อะไรได้อะมาม่าเซเว่นอีก
โอ้โหมาม่าเหรอ
เฮ้ยข้าวไข่เจียวได้เออโอเคนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอ่า ดี ไอ วาย Craft นะครับ
เฮ้ยอันนี้ต้องขอเพลงแล้ว
จัดไปครับ เฮ้ยนะเมื่อกี้โหน้ากินหมดเลยเหรอโคโคเรียทำไมอ่ะ <laughs> เมื่อกี้วิ่งไปซื้อมาใหม่แล้วงั้นที่เหลือใช่เออฟินเออมาดูกันว่างวดหน้าจะ craft กับมังงะอะไรนะบอกกันได้นะใต้คอมเมนต์เลยไปแล้ว ปักตะไคร้ให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยจ้ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กราบขอบคุณถ้าคุณได้แชร์ ครับ